ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC Lifestyle by Bai Buriram พี่น้อง พี่น้องวันนี้เราพามาเลาะในเมืองนะคะ พามาเลาะในเมืองมาชม นี่นะคะ ตึกในเมือง Maryborough นะคะเพื่อนๆนี่เนาะมาชมความสวยงามในต่างแดนนะคะ กับช่วงบรรยากาศ อันจะบ่ายโมงนะคะ ช่วงเวลาขณะนี้จะบ่ายโมงแล้วนะคะ ท้องฟ้าคลึ้มคลึ้มพี่น้อง นี่นะคะ มามุมนี้ก็มารีพอปเปิลนะคะนี่คือสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะคะมารีพอปเปิลแห่งเมือง Maryborough นะคะ เพื่อนๆนี่ก็เป็น Story Bank นะคะ เป็น Story Bank เกี่ยวกับ ข้อมูลของ Mary Poppins นะคะนี่นะคะ This is Story Bank this about Mary Poppins นะคะเพื่อนๆนี่เนาะ ประตูขึ้นจะอยู่ทางโน้นนะคะ ทางโน้นนะ ในเรื่องมารีพอปเพนนี่มารีพอปเพนนี่เป็นนั่น ลูกของเจ้าของแบงค์นะคะพี่น้องเจ้าของแบงค์สมัยก่อนนะเพื่อนๆเนาะ เป็นผู้หญิงที่ ร่ำรวยนะคะ อยู่ในฐานะของขั้นมหาเศรษฐีในสมัยก่อนนะเพื่อนๆเนาะ เรื่องราวยาวมากนะคะ เกี่ยวกับมารีพอปเพนนี่นะเพื่อน นี่ข้างในตึกนี้นะเพื่อนๆก็จะมีหลายๆเรื่องนะ หลายหลายหลายเรื่อง เกี่ยวกับมารีพอปเพนนะคะนี่เนาะเพื่อนๆเนาะ Birthplace of Mary Poppins นี่นะคะ ในเมืองที่เกิดของมารีพอปเพนนะคะ นี่มารีพอปเพนก็จะ ถือร่มนะคะ พี่น้อง ก็เลยมาเล่าให้ฟังเรื่องราวดีๆ ในต่างแดนในเมืองมารีพอปเพน Maryborough นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเด้อขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับ Lifestyle by Bai Buriram ดีๆ ตลอดมาเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ วันนี้เราก็พามาเลาะชมบรรยากาศในเมืองให้ดูนิดหนึ่งนะคะ อันนู้นก็เป็น ตึกโน้นก็จะเป็นคลินิกหมอนะเพื่อนเนาะ โซนโน้นส่วนมากจะเป็นคลินิกหมอลงไปยันโน้น ตึกเอ็กซเรย์ต่างๆนะเพื่อนๆเนาะ นี่คือ Richmond Street นะคะเพื่อนถนนนี้ Richmond Street นะคะเพื่อนนี่เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น Queen Street นะเพื่อนถนนเส้นนี้จะเป็น Queen Street นะคะเพื่อน นี่ Queen Street ไปเส้นโน้นนะคะเพื่อนๆนี่คือถนนเส้นที่พี่บายยืนอยู่นะคะ Richmond Street นะคะ เพื่อนๆอันนี้คือในเมือง Maryborough นะคะ ส่วนเห็นยอดสูงๆไกลๆโน้นก็จะเป็น Town Hall นะคะ พี่น้อง Town Hall คือจุดศูนย์กลางของเมือง Maryborough นะคะ สวัสดีค่ะ